สวัสดีค่ะทุกคน จินนี่ Journey Italiano B1 สอบภาษาอิตาเลียน B1 เพื่อการขอสัญชาติกับจินนี่ค่ะ Ciao a tutti, benvenuti al mio canale
พูดเลียนแบบยูทูบเบอร์
Italiano นะคะค่ะวันนี้จินนี่มาแบบสบายสบายค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าจินนี่อยู่บนที่นอนค่ะ วันนี้จินนี่จะมาพูดเรื่องบนเตียงค่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ จินนี่จะมาพูดเรื่องนึงค่ะ ที่ทุกคนน่าจะเหมือนกับจินนี่นะคะ เมื่อทำแล้วรู้สึกเหมือนอยากจะล้มลงไปนอนบนเตียงเลยค่ะ ให้หลับไปเลยค่ะ นั่นก็คือวันนี้จินนี่จะมาแชร์ โชว์ ให้ดู จะมาให้เพื่อนๆดูนะคะ หนังสือและตำราภาษาอิตาเลียนที่จินนี่มีค่ะ ตามนี้เลยค่ะ รายล้อมรอบตัวมากเลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ หยิบขึ้นมาทีไรนะคะ อยากจะล้มตัวลงนอนค่ะ นั่นก็คือการอ่านตำราเรียนภาษาอิตาเลียนนะคะ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าอันไหนจะยากกว่ากันนะคะ ระหว่างการฝึกพูดกับการอ่าน แกรมมาอ่านไวยากรณ์นะคะ ศึกษาไวยากรณ์เข้าประเด็นเลยนะคะ วันนี้ก็จะไม่ซีเรียสนะคะ แค่จะมาโชว์นะคะ <laughs> ว่าหนังสือที่แบบว่า จินนี่สะสมนะจินนี่สะสมค่ะคือจริงๆส่วนตัวของจินนี่เนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อหนังสือชอบเข้าร้านหนังสือ นะคะชอบ อารมณ์แบบชอบกลิ่น <laughs> กลิ่นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าจินนี่เป็นคนชอบอ่านหนังสือนะคะ เป็นคนสมาธิสั้นค่ะ คืออ่านไปได้นิดนึงแล้วก็จะแบบว่าเป็นยานอนหลับที่ดีมากเลยนะคะ ก็จะซื้อค่อนข้างเยอะอยู่นะ <laughs> ซื้อค่อนข้างเยอะอยู่ แต่ถามว่า อ่านจบไหม บอกได้เลยค่ะ ไม่จบค่ะ ไม่จบ ไม่ดีนะคะ อย่าทำเลียนแบบ <laughs> อ่ะ เริ่มแรก เดี๋ยวจินนี่จะให้ดู เป็น หนังสือเริ่มแรกตั้งแต่แบบ จินนี่ อยากจะเรียนภาษา อิตาเลียนก่อนเลยแล้วกันเนาะคะ ก็จะเป็น จำไม่ได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าจินนี่เริ่ม อยากที่จะเรียนภาษาอิตาเลียนเนี่ย ตั้งแต่คบกับแฟนได้ น่าจะประมาณปีหนึ่งรู้สึกว่า อยากจะเรียนภาษาอิตาเลียนเพื่อพูดคุยกับเขาอะนะคะ แต่จริงๆจินนี่เป็นเด็กศิลป์ภาษาอยู่แล้วนะคะ จินนี่เรียนภาษาฝรั่งเศส เป็นเด็กศิลป์ภาษาก็ไม่ได้เก่งอะไรมาก ไม่ได้แบบว่า พูดคล่องพูดเก่งอย่างเงี้ยนะคะ อย่างภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็คืนครูไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนมหาลัยก็เลือกเรียนเอกเลือกเรียนโทภาษาญี่ปุ่นนะคะ อันนั้นก็คืนไปแล้วเหมือนกันภาษาอังกฤษนะคะ จริงๆก็ได้จากการทำงานล้วนๆเลยค่ะ ส่วนภาษาอิตาเลียนนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ได้เพราะ <laughs> แต่งงานนะคะ หนังสือภาษาอิตาเลียนเล่มแรกนะคะ ที่จินนี่ซื้อเท่าที่จำได้คิดว่าต้องเป็นเล่มนี้แหละ อันนี้ซื้อที่ คิโนกุนิยะนะคะGet Started in Italian นะคะ เป็นหนังสือสอน grammar สอนไวยากรณ์ภาษาอิตาเลียนนะ สอนภาษาอิตาเลียนนำเป็นภาษาอังกฤษก็จะมีพวกเรื่อง grammar อะไรทั้งหลายแหละ อันนี้คือ ตั้งแต่ปีจำไม่ได้ซื้อปีน่าจะ2012 หรือ2012 ประมาณนี้นะคะ มันก็เลยปกหลุดไปแล้วนะคะ นี่อันนี้คือ ไม่ได้รักมากนะ แต่หวงมากว่ามันเป็นเล่มแรกที่แบบเราซื้อเพราะว่า เราตกหลุมรักผู้ชาย ตกหลุมรักผู้ชาย มันเป็นเล่มแรกที่แบบว่าเป็นความทรงจำว่าเราซื้อเพราะว่าเราอยากเรียนภาษาอิตาเลียนเพื่อพูดคุยกับแฟนเรา ก็เลยมันก็หลุดก็เลยเอาไปเข้าสารมานะคะ ก็อันนี้ก็ข้างล่างมันเขียนว่า beginner นะคะ ทีนี้ก็เพิ่งสังเกตว่ามันเขียนว่า level 3 เข้าใจว่า เท่าที่เนื้อหามันก็ยังอยู่แบบว่า basic basic กันนะคะ grammar นิดหน่อย เรื่องการแนะนำตัวแล้วก็พวกคำศัพท์เกี่ยวกับในชีวิตประจำวัน น่าจะอยู่ในระดับ A1 A2 เนี่ยแหละค่ะ แห่ อันนี้นะคะ เดี๋ยวจินนี่จะ insert ให้ดูนะคะ จินนี่เขียนไว้ว่า Presto parlerò italiano con te <laughs> นะคะสักวันหนึ่งฉันจะพูดภาษาอิตาเลียนกับเธอนะ ทุกวันนี้3ภาษาเลยจ้าใน1ประโยค นะคะ ก็จินนี่ก็มาขุดเจอว่า เล่มนี้เป็นหนังสือ มินิบุ๊กนะคะ สอนภาษาไทย นะคะ สอนภาษาไทย ให้กับชาวอิตาเลียน ตอนนั้นคิดไม่ได้นะคะ มาคิดได้เพิ่งคิดได้นะตอนนี้แหละค่ะ อันนี้คือจินนี่ซื้อให้แฟนนะคะ เพื่อให้เขาฝึกภาษาไทย แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะฝึก อีกแล้ว นะคะ อุ้ยหลุดแล้วอุ้ยหลุดแล้ว เพิ่งมาสังเกตว่าข้างในอ่ะ เขาสอนพูดภาษาไทยสอนภาษาไทยแล้วก็มีภาษาอิตาเลียนไง ซึ่งเราเองก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ แต่เราไม่ได้ใช้เรียนตรงนี้เลยอ่ะ อันนี้บอกว่าโทรศัพท์ไปที่ ก็ภาษาอิตาเลียนนะคะ ก็บอกว่า fai una telefonata a เขาก็สอนเราอยู่ตั้งนานแล้วนะเนี่ย <laughs> โอเค แล้วก็มีอันนี้ด้วย fallo così สอนภาษาไทยนะคะทำอย่างนี้ ภาษาอิตาเลียนบอก fallo così ไม่เคยรู้เลย ไม่เคยเปิดดู จริงๆเราก็ฝึกได้นะ ประโยคพื้นฐาน มากมายเลยนะคะ เล่มนี้ Parla facile il thailandese นะคะ โอเค แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะอ๋อมีเล่มนี้ค่ะ เป็น ของเบอริส หลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ เป็นคู่มือสนทนาฉบับพกพาภาษาอิตาเลียนนะคะ อันนี้ก็คือซื้อตอนที่มาเที่ยวอิตาลีนะคะ เล่มนี้น่าจะมาก่อนตำราที่เรียนอีกนะคะ เพราะว่ามาเที่ยวครั้งแรกปี 2011 นะคะ อันเนี้ย หลายคนคงรู้จักเป็นพกพาสำหรับการท่องเที่ยวเนาะคะ ก็จะมีพวกคำศัพท์ ที่เป็นประโยชน์นะคะ บทสนทนาพื้นฐานที่เป็นประโยชน์สำหรับการท่องเที่ยว นะคะ แล้วก็พวกการขอความช่วยเหลือ คำศัพท์พื้นฐานที่สำคัญนะคะ อันนี้ นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของตำราเรียนแล้วค่ะ ตำราเรียนก่อนนะคะ เรียนก่อนนะคะ ก็ได้ 1 2 3 4 5 6 7 8 7 เล่มนะคะ แค่ 7 เล่มเอง บางคนเขาเรียนเยอะกว่านี้ <laughs> นะคะ ก็เริ่มต้นจาก อันนี้นะคะ อันนี้จินนี่เริ่มเรียนครั้งแรก จำปีไม่ได้อ่ะ 2013 หรือ 2012 นะคะ เริ่มเรียนครั้งแรกที่ Italian Center นะคะ ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ เป็นคอร์สสำหรับบุคคลทั่วไปนะคะ เรียนวันเสาร์ ก็จะเป็นคอร์สแรกที่เรียนนะคะ Italian Language and Culture 1 นะคะ ซึ่งอันนี้เป็น Copy นะคะ ข้างใน ก็เป็น ตำราของ ตำราของ Espresso Uno นะคะ ซึ่ง Espresso เนี่ยจินนี่คิดว่าหลายๆคนได้เรียนเล่มนี้แน่นอน เพราะว่าเป็นค่อนข้างคลาสสิกแล้วก็ เป็นที่นิยมนะคะ เนื้อหาข้างในก็เป็นเรื่องของไวยากรณ์ตั้งแต่ขั้นพื้นฐานเลย อย่างอันนี้ก็คือ ตั้ง อันนี้ จินนี่ไม่แน่ใจว่าระดับ A1 หรือ A2 เลยนะคะ แต่ก็เรียนตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แค่ไม่ในเนื้อหาที่ได้มาไม่มีเรื่องของการออกเสียง พยัญชนะนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการทักทาย ประโยคทักทายนะคะ แล้วก็ การผันกริยาพื้นฐานนะคะ are ere ire ไล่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 ไปเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเล่มแรกนะคะ หลังจากนั้น ก็ ไม่ได้เรียนไปปี หรือปี2ปีเนี้ยนะคะ แล้วก็มาเริ่มเรียนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ลงคอร์สธรรมดาบุคคลทั่วไปนะคะ ของจุฬานะคะ ตอนเย็น วันธรรมดาตอนเย็นนะคะ ก็ จะได้เรียนเป็น Espresso 1 เหมือนกันนะคะ ซึ่งก็ได้เนื้อหาเป็น Copy มาเหมือนกันนะคะ ข้างในก็จะเหมือน Espresso 1 ที่จินนี่เรียนไปแล้วที่มหาItalian Center นะคะ ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ นะคะ ก็อันนี้เขียนค่ะว่า Espresso 1 ก็คือ Corso di Italiano Livello A1 นะคะ หลายๆคนน่าจะใช้เล่มนี้อยู่ นะคะ คอร์สบุคคลทั่วไปของ ที่จุฬานะคะ ก็จะประมาณ 40 ชั่วโมงนะคะ ก็จะประมาณ 3 เดือนประมาณนั้นนะคะ ก็ ทีนี้ก็ลงต้นปีปลายปีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลยได้ตำรามา ลงต่อเนื่องกัน ต่อเนื่องหรือเปล่า น่าจะมีไม่ต่อเนื่องบ้างนะคะ ได้ตำรามาทั้งหมด จนถึง Italiano Quattro นะคะ แต่อันนี้เป็นเนื้อหาที่ทางคอร์สเรียนเขา จัดแบ่งให้นะคะ แยกเป็น uno uno due tre quattro นะคะ ก็จินนี่เรียนถึง Italiano quattro ของที่จุฬานะคะ ลงคอร์สสุดท้ายจบเนี่ยปี 2018 นะคะ ช่วงเดือนมีนาคม แล้วก็เมษาจินนี่ก็เดินทางแล้วก็แต่งงาน นะคะ ก็อันนี้คือคอร์สสุดท้ายที่เรียนนะคะ ก็ยังเป็นเอสเปรสโซ่เหมือนกันนะคะ ทั้งสามเนื้อหาในนี้นะคะ ก็เป็นเนื้อหาของตำราในเอสเปรสโซ่ค่ะ ซึ่ง ในเอสเปรสโซ่ไม่ใช่ค่ะ ซึ่ง Italiano Quattro ที่คอร์สที่จุฬานี่นะคะ เนื้อหาสุดท้ายที่เจนี่เรียนเนี่ย ก็เรียนไปจนถึง เรื่องของ congiuntivo แล้วแหละ ประโยคเชื่อมความประโยคสมมุติทั้งหลายนะคะ เนี่ยแหละ เรียนมาถึง congiuntivo presente passato congiuntivo imperfetto congiuntivo passato อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือในส่วนของตำราเรียน ยังไม่หมดค่ะ แล้วก็ช่วงปี 2017 นะคะ ซัมเมอร์ของที่นี่ช่วง เดือน กันยายนนะคะ มีทุนเรียนภาษาอิตาเลียนนะคะ 1 เดือนของสถานทูตอิตาลีประจำประเทศไทยนะคะ เปิดรับนะคะ เปิดรับสมัครนะคะ ทีนี้ก็ลองสมัครไปนะคะ แล้วก็ได้ทุนมา 1 เดือนเรียนภาษาอิตาเลียน ช่วงซัมเมอร์นะคะ ที่มหาวิทยาลัย เพื่อชาวต่างชาติแห่งเมืองเปรูจานะคะ Università per Stranieri di Perugia ค่ะ ตอนนั้นนะคะจินนี่ก็ เรียนซ้ำชั้นค่ะ เรียนซ้ำชั้นค่ะ เรียนซ้ำ A2 นะคะ เพราะว่าการที่จะเข้าเรียนเนี่ยเขาจะมีการทดสอบก่อนนะคะ ทดสอบก่อนเข้าเรียนจินนี่ก็ไปทำ test นะคะ แล้วก็ตอนแรกจินนี่คิดว่าตัวเองเนี่ยเรียนมาประมาณ 3-4 คอร์สแล้วแหละ จินนี่น่าจะได้อยู่ B1 แล้วแหละ คิดเอง คิดเอง อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ก็ได้เรียน A2 นะคะ แล้วก็ ต้องไปซื้อหนังสือนะคะ หนังสือนี้ไม่ได้รวมอยู่ในทุนนะคะ ต้องซื้อเอง ก็ได้รู้จักกับหนังสือเล่มนี้ค่ะ Il Nuovo Affresco Italiano นะคะ ระดับ A2 ซึ่งจินนี่ชอบมาก เพราะว่าตำราเล่มนี้ มันไม่ได้มีแค่เนื้อหาของไวยากรณ์ แล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ แต่จะมีเรื่องราวของวัฒนธรรม Cultura Italiana แทรกอยู่ เยอะอะเยอะทุกบทคือมีนะคะ จินนี่ก็เลยมีความรู้สึกว่ามันทำให้เราเรียนภาษาอิตาเลียนไม่น่าเบื่อนะคะจินนี่ก็เลยตัดสินใจซื้อระดับ B1 ด้วยนะคะ มาต่อเนื่องเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างข้างในนะคะว่า ที่บอกวัฒนธรรมอันนี้ของ A2 นะคะ วัฒนธรรม ที่เจนนี่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ แบบฝึกหัดของเขานะคะ จะเน้นไปในเรื่องของให้เราได้ฝึกพูดนะคะ ฝึกแสดงความคิดเห็นนะคะ เพราะ ลักษณะของ เนื้อหาในบทเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า leggiamo il testo นะคะ ให้อ่านบทความนะคะ แล้วก็ ในเรื่องเดียวกันเนี่ย หัวข้อย่อยของแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะมี scriviamo completiamo le frasi นะคะ ก็คือให้เติมคำ ให้เติมประโยคให้สมบูรณ์จากเรื่องที่เราอ่านนะคะ แล้วก็จะมีแบบว่า parliamo insieme นะคะ ก็คือให้เราแสดงความคิดเห็นให้เราพูดคุยเกี่ยวกับ แบบฝึกหัดเนื้อหา บทความโจทย์คำถามใน แบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งตรงนี้เจนนี่ชอบ คือนอกจากที่ว่าเราจะนั่งเรียน grammar ภาษาอิตาเลียนแล้วนะคะ ในหนังสือเล่มนี้ Il Nuovo Affresco Italiano เนี่ย ยัง มีเรื่องราวของวัฒนธรรมอิตาเลียนนะคะ เกือบทุกอย่างเลยนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของศิลปะ เรื่องของอาหารนะคะ จะมีรวมสอดแทรกอยู่ในเนื้อหา grammar ในนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจินนี่อย่างที่บอกซื้อมา2เล่มนะคะ อย่าง ระดับ B1 นะคะ ก็จะเป็นในระดับที่แบบว่าเราต้องแสดงความคิดเห็น เราต้องมีความสามารถในการแสดงความคิดเห็นเนี่ยมากๆแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีเรื่องของ ศิลปะวัฒนธรรมอะไรอีกนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะ up to date นะคะ ก็คือมีการ มีเรื่องราวที่ทันสมัย Senti che musica นะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวของเทศกาลคือ Il Festival della Canzone Italiana di Sanremo นะคะ ก็จะมีแบบเรื่องราว ของ เทศกาลต่างๆ เรื่องราวของ บุคคลสำคัญในอิตาลีนะคะ จะมีเทศกาลต่างๆในอิตาลีนะคะ เทศกาล คริสต์มาส Natale เขาทำอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งบทความก็จะมีแบบความยาวขึ้นนะคะ เดี๋ยวจินนี่ insert ให้ดูนะคะ มีความยาวมากขึ้นแบบเต็มหน้า A4 เลยนะคะ และในระดับ B1 นะคะ เรื่องของเทศกาลปาสกวานะคะ เรื่องของศิลปะ ก็จะเป็นแบบว่าพวก artista ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบบมี ข้อมูลมีความรู้เรื่องของศิลปะวัฒนธรรม เรื่องของการใช้ชีวิตในอิตาลี แบบครบเลยค่ะในหนังสือ Il Nuovo Affresco นี่นะคะ ซึ่งระดับ B1 นี้นะคะ ก็จะเรียนไปถึง Il Passato Remoto เลยค่ะจินี่ รู้บ้างแล้วค่ะ แต่ถามว่าทำหมดหรือยัง ยังค่ะ นะคะนอกจากนั้นนะคะ Il Nuovo Affresco Italiano ก็จะมี CD ให้เราฟังด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นตำรา อันนี้ก็เป็นตำราภาษาอิตาเลียนของจินนี่นะคะ ซึ่งจินนี่ก็ใช้อยู่แค่2เล่มค่ะ ก็คือ Espresso กับ Il Nuovo Affresco Italiano นะคะ แล้วพอจินนี่มาอยู่ที่อิตาลีนะคะ จินนี่ก็ เริ่มบ้าคลั่งในการซื้อหนังสือภาษาอิตาเลียนมาเพื่อฝึกตัวเองนะคะ ใช้คำว่าบ้าคลั่งนะคะ เพราะว่าถามว่าเรียนจริงจังไหม ก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้จริงจังนะคะ ขี้เกียจบ้างอะไรบ้างนี้นะคะ มาดูก็จะเป็น เซตนี้ค่ะ 4 เล่มนี้ ซึ่งคิดว่าหลายๆคนมี เพราะว่าที่ร้านหนังสือมีทุกร้านแน่นอนในมุมภาษาอิตาเลียนนะคะ เป็นของอะไรอะ จวนติ อ่านว่าจวนติปะ <laughs> คะ G E U N T E จวนตินะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 เล่มก็คือ Parlo Italiano นะคะ แล้วก็ Come si dice แล้วก็ Esercizi นะคะ แล้วก็จะมี Grammatica Italiana นะคะ 4 เล่มนี้ ฉันเรียงแบบว่าฉันมีหนังสือเยอะ <laughs> โอเค อันไหนก่อนดีล่ะ
อันไหนก่อนดีล่ะ
อันไหนก่อนดีล่ะ <laughs> Come si dice in italiano นะคะ เนื้อหาข้างในก็จะจินนี่คิดว่าเหมาะสมกับชาวต่างชาติที่กำลังเรียนภาษาอิตาเลียนนะคะ เพราะจะเป็นพวก conversazione ต่างๆนะคะ ที่เป็นประโยชน์ที่จำเป็นสำหรับชาวต่างชาติในการติดต่อกับ หน่วยงานต่างๆนะคะ อย่างเช่นหน้านี้ที่จินนี่เปิด ก็จะเป็น ติดต่อ Ufficio Turistico เขาเรียกอะไรอะศูนย์ นักท่องเที่ยวช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอกจากนั้นก็จะเป็น conversazione ที่เป็นในเรื่องราวของชีวิตประจำวันนะคะ การไปร้านค้าต่างๆนะคะ การไป fare la spesa ต่างๆนะคะ แล้วก็จะมีการติดต่อธนาคาร การไปไปรษณีย์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าการติดต่อ comune การไปrinnovare il permesso di soggiorno อะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็น บทสนทนาที่มีความสำคัญนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ในการที่มีคำศัพท์ที่สำคัญสำคัญที่เป็นประโยชน์ที่เราควรที่จะต้องศึกษาไว้นะคะ แล้วก็จะเป็น Parlo italiano ก็จะเป็นคล้ายๆกับ Come si dice นะคะ แต่ว่า conversazione เนี่ยจะสั้นกว่านะคะ แต่ว่าจะมีเรื่องของเนื้อหา grammar เข้ามาเพิ่มมากขึ้น มีซีดีด้วยนะคะ ไม่ได้ฟังอ่ะ เดี๋ยวต้องไปซื้อเครื่องเล่นซีดีมาต่างหากนะ แล้วก็จะมีเรื่องของคำศัพท์ให้มากขึ้นด้วยค่ะ คำศัพท์ ก็ ในพื้นฐานทั่วๆไปนะคะ จนถึง เรื่องของ หลายอย่างอะค่ะ การท่องเที่ยว โรงพยาบาล อาหารการกินนะคะ แล้วการช้อปปิ้ง fare la spesa ร้านค้าต่างๆ ธนาคาร ไปรษณีย์นะคะ ก็จะมี คำศัพท์อยู่ค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียวนะคะ มีประโยชน์ ถ้าจำได้ <laughs> นะคะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมี Appendici ด้วยนะคะ ก็จะมีการผันกริยาต่างๆ ที่แบบว่ากริยาที่สำคัญสำคัญที่เราใช้บ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่ด้านหลังนี้ด้วยนะคะ แล้วอันนี้แน่นอนว่า esercizi ก็แบบฝึกหัดทั้งหลายแหละ ต้องมาอันนี้ก่อนสิ Grammatica นะคะ เล่มนี้ Grammatica Italiana per stranieri ก็เป็น ไวยากรณ์ภาษาอิตาเลียนสำหรับชาวต่างชาตินะคะ ไวยากรณ์มากมายนะคะ แล้วก็ควบคู่ไปกับ esercizi แบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งก็จะลิงก์กันนะคะ อันนี้ก็คือกรุ๊ป4เล่มของกวจวนติ จวนตินะคะ 4เล่มนี้ แล้วก็ มา อันนี้เล่มนี้ซื้อที่เมืองไทยเหมือนกันนะคะ ซื้อที่เอเชียบุ๊ก อันลืมให้ดูเป็นBilingual Dictionary นะคะ Italian English ซึ่งจะเป็น พจนานุกรมรูปภาพนะคะ อันเนี้ย ถ้าเล็กกว่านี้หน่อยจะพกพาแบบว่า มีแบบว่า พกพาได้แบบว่า ไปใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีมากเลยนะคะ แต่เล่มนี้ก็มันก็หนักเหมือนกันนะคะ ถ้าใส่กระเป๋า แต่ว่า คำศัพท์ข้างในแบบว่าทีนี้คิดว่าครบพร้อมมากเลยแบบครบสมบูรณ์มากเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องใน เกี่ยวกับเรื่อง คำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะคำศัพท์เกี่ยวกับอุปกรณ์ใช้สอยในบ้านเรือนคำศัพท์เกี่ยวกับ อ่านให้ฟัง เรื่องของ le persone นะคะ ก็คือพวก ร่างกายของเราคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกายของเรานะคะ aspetto ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องแต่งกายบุคลิกภาพลักษณะ บุคคลนะคะ La casa ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ทั้งหลายในบ้านเรือนนะคะ แล้วก็ i servizi ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับหน่วยงานต่างๆ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ gli acquisti การ ช้อปปิ้ง fare la spesa il cibo โอ้แล้วก็
Lo studio, il lavoro, trasporti, gli sport นะคะ ambiente, i dati.
โอ้เยอะมากมายนะคะ ซึ่งแบบ อยากจะเป็นโดราเอมอน แล้วก็แบบว่ากินเป็นขนมปังแล้วก็ใส่ในหัว มันคงจะดีมากเลย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือนอนหนุนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ อันนี้ ก็คือบ้าซื้อค่ะ แต่ก็ไม่ค่อยได้เปิดใช้เท่าไหร่นะคะ ก็เป็น Dictionary นะคะ ได้อารมณ์แบบ feel สมัยเราเรียนภาษาอังกฤษเริ่มแรกนะคะ ก็ใช้ Dictionary เนอะสมัยนี้ก็ Google Translate แต่ว่าทีนี้อยากจะบอกว่าถ้าเรามีความพยายามที่เราใช้ Dictionary ได้เหมือนตอนเราเป็นเด็กก็คงจะดีเนาะคะ ที่เรา เปิดหา พอเปิดหาความหมายของคำศัพท์ เราเห็นคำศัพท์เราจำตัวหนังสือเรามันอยู่ในความจำเราได้ง่ายกว่านะคะ ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะวิธีการ หาความหมายของคำหรือว่า <laughs> เพราะว่าเราอายุมากขึ้นแล้วทำให้ความจำเรา จำคำศัพท์พวกนี้ไม่ค่อยได้หรือว่าเพราะเราไม่ค่อยได้ใช้นะคะ น่าจะรวมๆกันทั้งหมดนะคะอันนี้ก็เป็น Dictionary ภาษาอิตาเลียนนะคะ เป็น Italiano Italiano นะคะ ซึ่งมันดีตรงไหน มันดีตรงที่ว่ามันแปล ภาษาอิตาเลียนเป็นภาษาอิตาเลียนเหมือนแปลไทยเป็นไทยอะนะคะ มันทำให้เรารู้ความหมายของคำศัพท์อื่นได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวจินนี่ลองหาคำศัพท์แบบง่ายๆดูนะคะ อ่ะ ง่ายแล้วก็ใกล้ตัวนะคะ คำว่า costo ที่แปลว่าราคานะคะ ความหมายก็คือ spesa per acquistare un bene o fruire di un servizio นะคะ ก็ อย่างคำนี้นะคะ fanciullo ก็ให้ความหมายว่า l'uomo tra i 6 e i 12 anni bambino ก็คือเหมือนผู้เยาว์ที่เป็นผู้ชายนะคะ อายุระหว่าง 6 ถึง 12 ปีนะคะ อย่างเช่นอันนี้เป็นต้นนะคะ แล้วก็จะมีจินนี่ซื้อมาอีกอันหนึ่งก็คือ Dictionary Synonym นะคะ Dizionario Sinonimi นะคะ ความหมายก็คือพจนานุกรมของคำภาษาไทยไม่แน่ใจของคำใกล้เคียงของคำเดียวกันที่มีความหมายเดียวกันนะคะ สองเล่มนี้พจนานุกรม เปิดบ้างไม่เปิดบ้าง <laughs> นะคะ ต่อไปมาถึงหนังสืออ่านเล่นกันดีกว่านะคะ
ซึ่งอันนี้ ใช่ค่ะจินนี่ซื้อมาหมดเลย <laughs>